โอเคนะครับผมกราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพจนะครับ รายงานผลฟุตบอลนะครับ ทั้ง Facebook และ YouTube นะครับ วันนี้ผมจะมารายงานผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์รวมถึงโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลประจำวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมนะครับ ก่อนอื่นเลยนั้นก่อนไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อท่านไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับยังไงฝากกดติดตามนะครับเพจ YouTube ของเราด้วยนะครับ รายงานผลบอลนะครับ โอเค เรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลโกปาอาร์เจนตินากันก่อนเลยครับ ลานุครับเอาชนะทางด้านของเรียวพิลัสนะครับไป สาม ประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลไทยลีก สอง นะครับ อยุธยายูไนเต็ดครับ เอาชนะทางด้านศรีสะเกษนะครับไป สอง ประตูต่อหนึ่ง ราชนาวีนะครับ เอาชนะทางด้านเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์หนองบัวพิชนาทนะครับ เอาชนะทางด้านของสมุทรสาคร เอฟ ซี ไป ห้า ประตูต่อหนึ่ง ศุลกากรยูไนเต็ดครับพ่ายกับทางด้านของขอนแก่นยูไนเต็ดไป ศูนย์ ประตูต่อสาม เจ เอล เชียงใหม่ยูไนเต็ดครับ เอาชนะทางด้านของอุทัยธานีไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ นครปฐมยูไนเต็ดนะครับ เสมอกับแพร่ยูไนเต็ดไป ศูนย์ ศูนย์ ขอนแก่น เอฟ ซี ครับ เอาชนะทางด้านลำปาง เอฟ ซี ไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ชัย ชัยนาทฮอนบิลนะครับ เอาชนะทางด้านเชียงใหม่ เอฟ ซี ไป สาม ประตูต่อหนึ่ง ระนองยูไนเต็ดครับ เอาชนะทางด้านของอุดรธานีไป สาม ประตูต่อสอง ผลฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกนะครับ โปลิศเทโรครับ เอาชนะทางด้านสุโขทัย เอฟ ซี ไป สอง ประตูต่อศูนย์ นครราชสีมา เอฟ ซี เสมอกับสมุทรปราการซิตี้ไป ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ ประจวบ เอฟ ซี นะครับ โอ้โห คู่นี้ครับ มายิงกันช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับ โดยประจวบได้จุดโทษนะครับในนาทีที่ เก้าสิบสาม นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็ ราชบุรีนะครับ มาตีเสมอจากจุดโทษเช่นกันครับ ในนาทีที่ ร้อยกว่าเลยนะครับ <laughs> คู่นี้นะฮะ ทำให้จบเกมไปที่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ เอาชนะทางด้านของเชียงรายยูไนเต็ดไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลฟอร์ทูน่าลีกาของเช็กนะครับ ยาโบเนตครับ พ่ายกับทางด้านของสโลวาโกไป ศูนย์ ประตูต่อสาม ทางด้านของ เอฟ ซี Fast นะครับ เอาชนะทางด้านของมาลาเดนเบลาลาไป สอง ประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลเอเรดิวิซีของฮอลแลนด์นะครับ วิเทศ วิลเลมทเวนะครับ เสมอทางด้านเดนฮาร์กไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง โกนิงเก้นเสมอกับเฟยนูร์ดไป ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลยูฟ่ายูโรป้าลีกนะครับ สเปอร์ครับ เอาชนะทางด้านวอลเบอร์เกอร์ไป สี่ ประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลลีกทูของอังกฤษนะครับ วอร์ซอพ่ายกับนิวพอร์ตเคาน์ตี้ไป ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง ฟอเรนต์กรีนครับพ่ายกับเซาท์เอนด์ไป หนึ่ง ประตูต่อสาม ผลฟุตบอลลาลีกาสเปนนะครับ บาร์เซโลนาครับ เอาชนะทางด้านของเอลเช่ไป สาม ประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ นิมครับ เอาชนะลอริยองไป หนึ่ง ประตูต่อศู นย์ ผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับบาร์ลี่เอาชนะสโต๊กไปสองประตูต่อศูนย์สวอนซีเอาชนะโคเวนทรีไปหนึ่งประตูต่อศูนย์แบรนท์ฟอร์ดครับเอาชนะเชฟฟิลด์เวนเชฟเวนเดย์นะครับไปสามประตูต่อศูนย์เบสตันครับเสมอ คิว พี อาร์ ไปศูนย์ศูนย์บอลสมัตครับพ่ายกับทางด้านคาร์ดิฟไปหนึ่งประตูต่อสองและแบล็กเบิร์นครับพ่ายกับทางด้านวัตฟอร์ดไปสองประตูต่อสาม ผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับมิเชลกัมบักครับพ่ายคาบ้านให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปศูนย์ประตูต่อสองอาตาลันตาครับพ่ายกับทางด้านของเรอัลมาดริดนะครับคาบ้านเช่นกันนะครับไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง โดยในเกมนี้ครับอาตาลันตานั้นโดนใบแดงไปหนึ่งคนด้วยนะครับ สำหรับโปรแกรมนะครับที่แข่งขันนะครับในค่ำคืนนะครับประจำวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับก็จะมีโปรแกรมฟุตบอลอุ่นเครื่องนะครับโดยคู่แรกแข่งเอ่อเวลาหกโมงเย็นนะครับแต่ตอนนี้ครับเลื่อนการแข่งขันไปแล้วนะครับคู่โรเซนบอกนะครับแล้วก็คู่ถัดมาหกโมงครึ่งนะครับบรานพบกับทางด้านของโอเกเดนนะครับ คู่สองทุ่มวาเลนกาพบกับทางด้านของซานเดยอสนะครับ แล้วก็จะมีโปรแกรมโตโยต้าไทยลีกนะครับระยอง เอฟ ซี ครับจะพบกับ บี จี ปทุมนะครับจ่าฝูงนะครับแล้วก็ คู่หนึ่งทุ่มนะครับแบงคอกยูไนเต็ดครับจะพบกับทางด้านชลบุรีนะครับโดยคู่ระยองนั้นแข่งเวลาหกโมงครึ่งนะครับ แล้วก็จะมีโปรแกรมยูฟ่ายูโรป้าลีกนะครับโดย คู่แรกนะครับแข่งเวลาเที่ยงคืนห้าสิบห้านะครับก็จะมีทางด้านของนาโปลีพบกานาดาชัตเตอร์โดเนตพบกับมัคคาบี้เทเลอาวีเลกาสโกเลนเจอร์พบกับอันเวิร์ดครับอาแจกพบกับลิวฮอฟเฟนไฮม์ครับพบกับโมน อาร์เซนอลพบกับเบนฟิก้าบียาริอัลนะครับพบกับเรดบูลซาวบวกนะครับโดยทุกคู่นั้น ที่ อ่านมาเมื่อกี้นะครับแข่งเวลาเที่ยงคืนห้าสิบห้านะครับ แล้วก็จะมีคู่ถัดมานะครับที่เหลือนะครับแข่งเวลาตีสามนะครับก็จะมีเดนาโมซาเกร็บพบกับคาสโนดาขับบูธพบกับเดนาโมเคียฟเลเวอร์คูเซ่นพบกับยังบอยโรม่าพบกับบาก้า พี เอส วี ครับพบกับโอลิมเปียพริสนะครับแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับพบกับเรอัลโซซิดัดครับเอซีมิลานครับพบกับเลสตาร์เบลเกตครับเลสเตอร์ซิตี้พบกับสลาเวียปาร์คนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับฟุตบอลยูฟ่ายูโรป้าลีกนั่นเองนะครับโอเคนะครับผมนี่เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์รวมถึงโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลประจำวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมนะครับยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกด subscribe และกดกระดิ่งเพจ YouTube ของเราด้วยนะครับรายงานผลบอลนะครับเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับสวัสดีครับ